อ่ะปรบมือหน่อยแหม ทันสมัยเหลือเกินนะฮะ มีการเล่าเรื่องราวผ่านภาพ แล้วก็บ่งบอกว่าไหนคือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ แล้วก็มีการค้าขายเป็นแบบออนไลน์ด้วยให้พวกเราดูช่องทางการขายนะครับ อย่าคิ้วขมวดสิก้าบะ อย่าคิ้วขมวดสิยิ้มไว้ก่อนนะ เออ อ่าเดี๋ยวพร้อมไหมครับ
ผมครับ
โอเค ถ้าพร้อมจับเวลาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผม ชื่อตานะครับในฐานะกลุ่มแพะและก็วันนี้ รับหน้าที่ในฐานะ ตัวแทนจากกลุ่มสามครับชื่อกลุ่มก็คือทางสายไหม วันนี้ผมจะนำเสนอโมเดลเกี่ยวกับการแปรรูปกล้วยนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องเกริ่นว่าเกริ่นที่มาที่ไปของการ เป็นโมเดลของกลุ่มแปรรูปกล้วย ซึ่งมาจาก กลุ่มเยาวชนในพื้นที่ร่วมกับกลุ่มแม่บ้านและก็กลุ่มหลายๆกลุ่มในพื้นที่มองถึงปัญหาในสังคม ซึ่งตอนนี้ เราอาจจะมองเห็นว่าทุกๆปัญหาในสังคมตอนณตอนนี้มันมีปัญหาหลายๆด้าน ที่เราในฐานะจุด เล็กๆที่ จะสามารถช่วยอะไรในสังคมได้บ้าง ซึ่งตรงนี้เรามองดูในมิติในสังคมก็คือปัญหาทางด้านสังคม ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและปัญหาทางด้านความมั่นคง เราในสมาชิกร่วมกันประชุม หาแนวคิดว่าอะไรที่เราจะสามารถ นำผลิตภัณฑ์หรือว่านำนำ product ในชุมชนที่มีอยู่สามารถเข้าไปช่วยเหลือและแก้ปัญหาในสังคมได้ ยิ่งตอนนี้เยาวชนติดยาเสพติดเพิ่มมากขึ้น ปัญหาชาวบ้าน ไม่พอกิน ซึ่งมีผลมาจากผลิตภัณฑ์ในท้องที่มีราคาถูก ก็เลยเรามีแนวคิดว่าทำยังไงที่จะทำให้เป็นเรื่องยากในสังคมสังคมมาเป็นเรื่องกล้วย ที่จะช่วยเหลือสังคมได้เราก็เลยตกผลึกว่า กล้วย เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะสามารถต่อยอดและก็นำเสนอให้แก่สังคมได้ครับ ทางสายใหม่มาจากไหนครับก็คือมาจากแม่น้ำทั้งห้าสาย มาจากจังหวัดสตูล ปัตตานีสงขลา ยะลานะครับทั้งและก็นราธิวาสทั้งห้าสายมารวมกันก็เลยมาเป็น ห้า สายทางสายใหม่มาร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพัฒนาชุมชน สู่สันติสุขจังหวัดชายแดนใต้ครับนี่คือทางสายใหม่ที่มาของชื่อกลุ่มนะครับ เรามาลงลึกเรื่องการแปรรูป กล้วย ก็คือมาจากต้นน้ำก่อน ต้นน้ำกล้วยมาจากไหนก็คือมาจากการที่เรามาตกผลึกว่า ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนที่สามารถมองหาได้ง่าย และก็มีทุกบ้านมันมีอะไรบ้างก็คือกล้วย กลุ่ม ประชุมประชุมว่า เราต้องทำยังไงให้กล้วยมันไม่ใช่เรื่องกล้วยก็คือการที่เรา ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่คนในชุมชน ถามว่าถ่ายทอดเพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้เริ่มที่จะจุดประกายว่ากล้วยก็สามารถนำไปแก้ปัญหา ปัญหาในชุมชนได้ก็คือเราให้ความรู้แก่คนในชุมชนเริ่มมีการปลูกกล้วย เพื่อสร้างรายได้ นำมาจากไหนก็คือเรา เชิญชวนจากกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ซึ่งมีการตกงานมากและก็ซึ่ง มีผู้ที่ติดยาเสพติดอีกมากมายเราก็เลยไปชักจูงเขามาก่อน ทำยังไงที่จะ เราจะไม่ให้เขามีเวลาว่างเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าแม่บ้านที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้ไม่เพียงพอ ทำยังไงเราก็เลยนำถ่ายทอดเอาเอากลุ่มเอาองค์ความรู้ไปให้เขาโดยเราจะประสาน จากคนที่มีความรู้ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ในหมู่บ้านหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่ที่พอกับ มาช่วยเหลือเราแล้วก็ประสานให้แล้วก็เราก็จะร่วมกันคิดร่วมกันทำก็คือการให้องค์ความรู้ก็คือการให้ mindset กับเขาก่อน ในสิ่งที่เขาอยากจะทำเราต้องสร้างแนวคิดให้เขาก่อนว่าถ้าเราอยู่แบบนี้เราไม่แก้ไขไม่เปลี่ยนแปลงแนวคิดของเราเราก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปในอนาคตได้ก็คือการถ่ายทอดความรู้นะครับ หลังจากเราถ่ายทอดความรู้แล้วให้เขาได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเกี่ยวกับกระบวนการที่เราจะนำไปต่อก็คือหลังจากนั้นเราก็จะมีการ แบ่งปันหน่อกล้วย บ้านไหนมีหน่อกล้วยเยอะเราก็จะมีการแบ่งปันให้ แก่คนที่ขาดโอกาสในสังคม ก็คือกลุ่มเปราะบางในในสังคมโดยโดยเราที่จะเลือกสายพันธุ์ที่ เป็นที่นิยมในตลาดก็คือสายพันธุ์ พื้นเมืองเพื่อที่จะอนุรักษ์สายพันธุ์ที่มีอยู่ในชุมชนเราให้ยั่งยืนต่อไป ลำดับต่อไปแล้วก็มีการส่งเสริมให้ชุมชนมีการปลูกทุกครัวเรือน เพื่อเราจะสร้างเครือข่ายในในในชุมชนให้เข้ามาอยู่ในเครือข่ายเราทุกครัวเรือน เพื่อนำไปสู่อะไรอ่ะเพื่อนำไปสู่การ ต่อยอดในด้านต่างๆที่เป้าหมายเราก็คือการแก้ปัญหาในสังคมในอนาคต หลังจากนั้นเราก็มีการกระจายรายได้ให้กับชุมชน เมื่อเรา เดินตามบันไดขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองแล้วเราก็จะมีรายได้ทางกลุ่มก็จะมีการแบ่งปันแบ่งแบ่งปันสัดส่วนรายได้ที่เกิดจากต้นน้ำก็คือการที่เราได้เอาต้นกล้วยไปขายให้กับกลุ่ม ในส่วนของลำต้นหรือว่าหยวกกล้วยแล้วก็มีการแบ่งปันให้แก่กลุ่มต่างๆที่มีอยู่ในในในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเลี้ยงสัตว์เช่นกลุ่มเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่เลี้ยงแพะอ่าตอนนี้เราก็มีการแบ่งปันกันหลังจากที่เรานำ ของที่มีอยู่ก็คือหยวกกล้วยไปให้กลุ่มเขาแล้วเราก็สามารถไปขอในส่วนของ มูลแพะหรือว่ามูลวัวเพื่อนำมา ใช้ในต้นกล้วยของเราอีกด้วยอ่า ในตอนนี้เราก็มีการอะไรมีการ อบรม มีการต่อยอดเรื่องมูลค่าที่มีอยู่ในชุมชนก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องมูลแพะ มูลวัวแล้วก็มีการส่งเสริมให้มีการทำปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ เป็นต้น นี่คือบางส่วนในในส่วนของต้นน้ำนะครับ ต่อไปก็คือกลางน้ำผมจะมอบหน้าที่ให้แก่
จากก็ขอสวัสดีค่ะอ่าอีฉันนางผิวสอสุวรรณรับตำแหน่ง กลางน้ำของเส้นทางสายใหม่นะคะจากก็เสริมจากน้องต้านิดนึง การที่เราจะยั่งยืนได้เราทำยังไงถ้าเกิดว่าทางกลุ่มเราผลิตกล้วยแล้วผลผลิตไม่เพียงพอ เราต้องส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่ม ปลูก หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดด้วยการ เอาไปให้กับกลุ่มเปราะบางที่มีอยู่ในพื้นที่ เป็นคน กลุ่มเปราะบางในประเภท ผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการ จะให้คนที่ดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการ นำ ปลูกกล้วยเสร็จแล้วนำผลผลิตไปส่งให้กับกลุ่มเพื่อที่จะได้ใช้เป็นในการค่าใช้จ่ายในใช้ในการ ลดค่าใช้จ่ายขายขายกล้วยได้แล้วขายผลผลิตได้แล้วเอาไปซื้อพวกแพมเพิร์สอะไรให้กับผู้ป่วยติดเตียงตรงนั้นตอนนี้เราก็ยังส่งเสริมกันอยู่ค่ะ จะส่วนกลางน้ำกลางน้ำแล้วก็มีการแปรรูปจะเรานำกล้วยมาแปรรูปได้ไล่ได้หลายชนิดค่ะ อย่างของเราก็คือจะทำหลายตัวแล้วเราก็ ค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านเข้ามาช่วยเราแปรรูป กล้วยเราใช้แป้งกล้วย ต่อยอดไปเรื่อยๆทำกล้วยฉาบกล้วยกวนเราก็ทำแป้งกล้วยเพื่อที่จะต่อยอดเราใช้ แป้งกล้วยหินที่เป็น เอกลักษณ์ของยะลาเป็นอัตลักษณ์ของยะลาเลยค่ะเราเอาแป้งกล้วยหินมาต่อยอดทำเป็นโรตีกรอบค่ะ จ้ะเราก็ใช้แป้งกล้วยน้ำว้ามาทำเส้นกล้วยกรอบราดน้ำยำค่ะเราก็จะต่อยอดการแปรรูปไปเรื่อยๆไม่ใช่แต่กล้วยผลผลิตที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ในชุมชนเราก็แปรรูปได้หลายๆเรื่องเราดูว่า ต้นทุนของเราวัตถุดิบอะไรที่มีเยอะ เช่นหน่อไม้เราก็เอามานำมาแปรรูปทำแป้งหน่อไม้ข้าวเกรียบหน่อไม้และกะละแมหน่อไม้ที่มีอยู่ในชุมชนเราใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อ สร้าง ให้เป็น ผลผลิตออกให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพื่อจะให้ ถูกใจ ลูกค้า จ้ะ ทุกกลุ่มจ้ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นปลายน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะดิฉันก็ระวีดลเกษมานนับ รับมาเป็นปลายน้ำค่ะการตลาดค่ะ ก็ การตลาดเป็นความยั่งยืนของการตั้งกลุ่ม แล้วก็ เราก็ทางการตลาดก็ส่งร้านค้าในชุมชนร้านค้าร้านโอท็อปในหมู่บ้านใน ในจังหวัดในอะไรก็เราส่งหมดออกบูธ เหมือนว่าออกบูธที่ไหนเราก็ไปหมดทางภาครัฐเราก็ไปหมด ไม่ตกไม่ตกสักครั้งเดียว <laughs> แล้วก็ผ่านเฟซบุ๊ก ตามตลาดใหม่ๆตามนี่อะไรนะ เฟซบุ๊กไลน์แล้วก็อะไร เออแล้วก็ แบบรูปแบบใบนะคะแล้วก็การแบ่งปันเราก็สมมติว่าเราได้ ได้ได้ ได้เงินได้ ได้รายได้มามากเราก็แบ่งปันใน ในส่วนที่ว่า ช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชน ช่วยช่วยเหลือในการ ในการว่าสร้างตลาดเหมือนว่ากลุ่มของเรา มีรายได้ที่สูงมากแต่ว่าเราแบ่งปันในการตลาดให้คนในชุมชน พาพา พาสินค้ามาฝากเราได้ด้วยเราควบคุมการตลาดค่ะทุกๆครัวเรือนในในชุมชนของเรานะคะ แล้วก็ แบ่งปันในการ ในการสร้างความสามัคคีเพื่อให้คนในชุมชน เอาเอาใจไปอะไรวะ
จ้ะการแบ่งปันของกลุ่มเรานะคะจะเราก็จะทำ จะให้มันเกิดความมั่นคงและยั่งยืนเราต้องมีการแบ่งปันแล้วก็มีการทำบัญชี อย่างชัดเจนจะจะเป็นรายรับรายจ่ายของกลุ่มจะแล้วเราก็มีการปันผลที่ชัดเจนค่ะเราจะมี ผลกำไรที่ได้มาก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ แบ่งปันให้กับสมาชิกกลุ่มเพื่อจะให้เกิดความยั่งยืนค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไว้บริหารจัดการกลุ่มส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เราเราก็ใช้เป็นสาธารณประโยชน์ส่วนสาธารณประโยชน์ของเรานี้ก็คือจะมี ส่วนเป็นของ มุสลิมไม่ว่าจะเป็น จัดตาลิกาสัมพันธ์กวนอาสุรอหรือว่า จัดฮานต่างๆเราก็จะช่วยสร้างโรงเรียนตาลิกาเราก็ใช้เงินส่วนนั้น ไปช่วยในในส่วนของการแบ่งปันค่ะส่วนเป็นของไทยพุทธ เราก็จะมีการแบ่งปัน เราจะจัดโรงทานทานทอดกฐินตามวัดต่างๆค่ะที่เราจะช่วยได้ส่วนของที่เราจะช่วยแบ่งปันให้ชุมชนได้เยอะที่สุดก็คือความสุขที่เราจะให้กับชุมชนอย่างเช่นจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ให้กับชุมชนจัดวันเด็กให้กับเด็กที่ไม่มีโอกาสส่วนบริบทของชาวบ้านส่วนมากพ่อแม่ก็จะไม่มีเวลาจะไปใช้ชีวิตกรีดยางไม่มีเวลาที่จะให้ลูกไปเล่นกิจกรรมต่าง ในจังหวัดหรือในอำเภอหรือในตัวเทศบาลที่เขาจัดเราก็ได้จัดตรงนั้นเป็นช่วงบ่ายให้ผู้ปกครองได้พาลูกๆหลานๆเข้าไปร่วมกิจกรรมในการแบ่งปันอันนี้ค่ะ แล้วเราก็จัดส่วนของไทยพุทธก็อีกตัวที่เราขาดไม่ได้ก็จัด ส่งน้ำผู้สูงอายุให้กับ แบ่งปันให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนของเราค่ะ
ครับผมผมก็อยากจะเสริมในด้านการมิติในด้านสังคมนะครับผมอยากอยากจะวิงวอนให้กับทุกกลุ่มนะครับที่ในมาในวันนี้เราลองมองเห็นในในในเมื่อเราสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถยืนด้วยขาของตัวเองได้เราจะไม่ต้องพึ่งหน่วยงานจากไหนถ้าเราสามารถยืนยืนด้วยขาของตัวเองได้เราก็จะเข้าใจว่าบริบทในพื้นที่เรามีศักยภาพพร้อม แต่เราอย่าลืมว่าเราต้องดูแลสังคมนะครับ ให้โอกาส คนก็คือ เราจะต่อไปก็จะสามารถนำเสนอ ทำให้สังคมเราสามารถอยู่ดีกินดีมากขึ้นนะครับผมขอแค่นี้นะครับ
สุดท้ายก็ อะไรนะ
เหลืออีกสองนาทีครับ
สุด จะสุดท้ายก็จะเป็น คำตอบ อยู่ที่ตำบล ทำให้ชุมชนเกิดความสันติสุขค่ะ จะขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับให้กับกลุ่มสามทางสายใหม่นะครับเดี๋ยวขอคำถามหนึ่งคำถามจากคณะกรรมการครับ
ครับก็กลุ่มสามเนี่ยเรา เอากล้วยนะเอากล้วยมาสร้าง ชุมชน ให้ มีผลสำฤทธิ์ ที่ประชาชนมีส่วนร่วมนะตะกี้ฟังเราเล่าบริบทมาตั้งแต่เรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ นะก็อยากจะให้พวกเรา อยากจะให้เราขยายดูว่า ในส่วนที่ที่เราจุดเด่นก็คือประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ย นะเราบอกว่ามีทั้งเยาวชนไม่ว่าจะติดยาเสพติดไม่ว่าจะพี่น้องยากจนไม่ว่าจะผู้ผลิตอะไรต่างๆเราลองขยายดูสิถ้าเราจะทำชุมชนให้เข้มแข็งนอกจากบริบทที่เราว่าแล้วมันยังมีอีกส่วนหนึ่ง ก็คือในเรื่องผู้นำ เช่นว่าผู้นำศาสนาก็ดีผู้นำท้องที่เช่นผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำท้องถิ่นเช่นอบตเนี่ย เราคิดว่าเราจะเชื่อมโยงยังไงในการที่เราเราทำให้เกิดการมีส่วนร่วมทุก ภาคส่วนเข้ามาเสริมให้ให้ชุมชนที่เราใช้กล้วยนำให้เกิดความเข้มแข็งเนี่ยมันยั่งยืนได้ลองลองขายความคิดให้แก่พี่น้องเราดู เชิญครับ
อย่างส่วนที่จะทำให้เข้มแข็ง ทางผู้นำของ ตำบล ก็จะมีผู้ใหญ่กำนันหรือว่านายกอบตก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานภาครัฐที่จะดึงเข้าไปหาชุมชน ดึงองค์ความรู้ต่างๆเข้าไปพัฒนาในกลุ่มอย่าง เด็กที่ติดยาหรือว่า รายได้ของผู้สูงอายุที่มีเราก็จะ ผู้สูงอายุที่ติดบ้านไม่ได้ติดเตียงเราก็จะให้ผู้สูงอายุ สร้างรายได้ตรงนั้นนำกล้วย ให้ผู้สูงอายุปอกในกิโลละห้าบาทอันนั้นก็สร้างรายได้ให้แต่ผู้สูงอายุได้วันหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเด็กที่ติดยาเราก็สามารถที่จะดึงน้องๆเข้ามาให้ร่วมกิจกรรมในการปลูกกล้วยหรือทำกล้วยเส้นที่น้องถนัดไปในด้านนั้น ดึงไม่ให้น้องมี เวลาว่างหันไปเสพยาจ้ะอันนั้นก็คือ กิจกรรมนี้ก็ทำทำจริงและก็ทำอยู่ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับประเด็นนี้ผมขอเสริมในส่วนของที่ผมนะครับของผมนะครับ ซึ่ง เราจะเข้าใจว่าผู้นำท้องที่บางพื้นที่ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับกลุ่มที่ที่กลุ่มพวกนี้นะครับ แต่ผม ผมมีแนวคิดว่าเราต้องสร้างตัวตนของเราให้ให้เขาดูว่าเรามีศักยภาพ ที่พอที่จะทำให้ชุมชนบ้านเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมีความ ที่ทำให้ใครรู้จักบ้านเราได้ เพราะว่าผู้ใหญ่หรือว่าผู้นำชุมชนล้วนแต่ จะให้ส่งจะส่งเสริมของเราถ้าเราเข้มแข็งแล้วเขาก็จะมาส่งส่งเสริมเราเองครับ เราไม่ต้องไปพึ่งเขาถ้าเขาไม่สนใจแล้วก็ไม่เป็นไรเราเราก็ทำของเราให้ดีที่สุดว่าถ้าอย่างน้อยหน่วยงานข้างนอกเขามาเห็นเราว่าเราทำจริง ผู้ใหญ่ในพื้นที่หรือว่าองค์กรในพื้นที่เขาเขาก็จะมาดูแลเราเองครับ นี่คือเป็นการก็คือเป็นการบังคับเขาทางอ้อมนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณมากเช่นกันนะครับ เดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างได้เลยขอเสียงมือให้กับทางสายใหม่หน่อยครับ แหมก็ได้ความรู้ต่างๆเนาะ